อ่า คุณรัตนพรก็จ้าอาจารย์แคทคุณสงกรานต์ เอาว่าบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักตัวมันผิด ก็เลยรอไปเรื่อยๆนี่แหละ ว่าถ้าไปกินกันเจ้า <laughs> ขอบคุณมากมายเลยครับเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผม <coughs> ไปส่งกำลังใจโคราชข้าพเจ้า <coughs> ถนนสายนี้ก็คุณไม่ทันเป็นเพื่อนกับคุณตลิศ <laughs> คุณแม่สีฟ้าเพิ่งเข้ามาคือเฮ็ดน้ำตาย้อยเลย <laughs> อาจารย์แคทก็สวัสดีจ้าคุณศรีพรมคุณศรีพรคุณศรีแพ้ อาจารย์แคทก็แคทสวัสดีจ้าคุณสงกรานต์ น้องนันก็นั่นขอพักเครื่องนะพี่ปิชาโอเคจ้า <coughs> พี่อาลีมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีจ้าพี่สาวคนสวย ฮักแพงครับผมเลิฟเลิฟจ้า กำลังแรงใจนะครับเด้อ ขอให้เฮงปังๆได้ตังก้อนโตกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านเด้อครับ ขอบคุณอาลีเด้อจ้าเด้ออาจารย์แคทก็รักๆจ้าพี่อาลีพี่อาลีก็ คุณพยาวสวัสดีนะคะหา หาอีกคนไปเจอคนเอาอ่านไม่ทันแล้วถนนสายนี้ก็สวัสดีจ้าพี่แววคุณอุพงศ์ก็สวัสดีจ้า <coughs> ไอ้นพดลก็สวัสดีพี่แคทคนสวยของน้องคนหล่อครับผมไอ้เสือก็มับมับมับไปแล้ว <laughs> แปลกซะแล้วครับเต็มเลย เมื่อที่เมื่อที่เขาเปิดในเบื้องกับหูแต่ว่ามันเต็มแต่ยังบ่ฮู้จักว่ามีเท่าไหร่ ผมบ่ได้พักนะ ช่วงกลางวันนี่ก็ ดูเนาะ ดูของ เอ่อต่อ โอ้หมายความว่าแต่เก้านี่มันจะเป็นรูปดาวเนาะให้เราส่งเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นรูปหัวใจใช่ไหม ผ่านหกหมื่นคือกันแต่ก็ไปภาวนาให้เจ้าผ่านไวๆเด้อ <coughs> ถ้าเฟซไม่เปิดไม่นานน่าจะไม่ อ่าคุณเรานะแคทเราก็อยู่ต่างประเทศคือกัน คุณบุพงศ์ก็สวัสดีนะครับคุณสงกรานต์พี่สวัสดีจ้าไรคุณไรบุ้งหวายคนงามคุณลาตีสวัสดีคุณเรานะแคท คุณสงกรานต์ก็สวัสดีอ่าคุณรัตนาพรนะจ้าคุณไรบุ้งหวายมาส่งกับ อ่าพี่แววก็สวัสดีคุณเรานะแคทไอเสือก็สวัสดีครับคุณเรานะแคท คุณลาตีสักทายสวัสดีผ่านเร็วๆนะคะขอบคุณมากมายจ้าคุณประพงศ์ก็สวัสดีจ้าคุณสงกรานต์ สวัสดีงามๆจ้าน้องสาวสีแพรคนสวย <coughs> มาที่หมอป้ากันคือเก้า ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงแอมก็สวัสดีคุณพยาวด้วยยินดีเช่นกันนะคะคุณพยาวก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณจีจีคนงามนั่งชมก่อนนะคะคุณจีจีคุณตน เอ่อคุณสงกรานต์เปลี่ยนตัวสวัสดีครับพี่ปีชาสวัสดีจ้าสวัสดีงามๆน้องสาว สงกรานต์คนสวยหน้า ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆนะครับพี่ปีชาขอบคุณมากมายครับไอเสีย พูดถึงตอนวันที่ตั้งค่า วันที่ลูกเรือครบ ห้าพัน เลิฟๆจ้าขอบคุณมากมายที่แวะมาคนกันคุณสายยันน้อยสายยันน้อยสวัสดีครับมาเพิ่มพลัง คุณสงกรานต์ก็สวัสดีคุณอวตารจ้า ป้าไอ้นพดลผ่านเนาะผมผมหมูแจ็คแล้วนี่ <laughs> สวัสดีจ้าคุณรัตนาพรคุณไลก็ไปต่อจ้าพี่โอเคจ้าขอบคุณมากมายในน้ำใจงามจ้า ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านเด้อขอให้มันมาเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ได้เป็นประธานมื้อนี้ ขอบคุณมากมายเลยจ้า เดี๋ยวเด้อ แชร์กัน มากอะผมสิมาไลฟ์พุธเสาร์อาทิตย์ เกือบเดือนบ่ได้ฮะก็ได้ แล้วผมจะได้มาไลฟ์ทุกวัน ช่วงปลาย <coughs> คุณราตรีก็ทักทายจ้าไม่ทันแล้วคุณแมวสีฟ้าก็สวัสดีคุณสงกรานต์นะคะ คุณไม่ทันมาเยอะ มัน ยังได้โยคุณ ความสม่ำเสมอนะบกาดเมื่อละสองคลิปสามคลิปโอเคแล้วมันนะ บางเทื่อก็รับ พี่ชายคนหล่อของหมีสวัสดีค่ะส่งพลังบวกค่ะพี่ชายสวัสดีงามๆจ้าน้องสาวคนสวย เลิฟๆจ้า <coughs> พี่วาสิลักษณ์สวัสดี น้องดนผ่านแล้วเหรอคะจังหวะผมว่านี่แหละ สู่สวัสดีน้องจิ๊บจ้าไอ้นพดลคนหัวใจก่อยก็สวัสดีค่ะคุณเสือถนนสายนี้สวัสดีจ้าพี่แพรคนงามจ้า อ่า พี่แววก็สวัสดีคุณเรานะแคทไอเสือก็สวัสดีครับคุณเรานะแคทคุณลาตีสักทายสวัสดีค่ะ น้องนันนะพิมดา <coughs> กายก็เข้ามาก็เห็น <coughs> เลยรอตรวจสอบไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพิ่น เฮาเมื่อใดเฮา ลิ้นพันแล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> คุณรัตนพรสวัสดีจ้าไม่ทันแล้วคุณราตรีสวัสดีคุณประพงศ์คุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการแนะนำครับผม ขอบคุณในน้ำใจงามๆจากทุกคนทุกท่าน <coughs> สวัสดีงามๆจ้าน้องสาวสีแพรคนสวย <coughs> เมื่อที่หมอป้ากันคือเก้า ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงชมแต่ยังไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวมันจะพิษเพิ่น ตรงดาวค่ะท่านโอ ไม่ทันไม่ทันครับกอดกอดทุกคนครับไอเสือก็ขอกอดทุกคนนะครับเด้อแต่มันบ่ทันนะมันเกี่ยวกันบ่ทันอ่านสั้นๆได้ครับพี่ พี่อาลีก็ทักทายจากคุณสงกรานต์ค่ะ <coughs> ใครสนใจออกพรสวัสดี อาจารย์แคทสวัสดีคุณรัตนพรยายบีฮักแพงจ้าขอบคุณมากมายจ้า ขอบคุณจ้า ยายบีอ่าคุณสีแพรก็ไอเสือมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับไอเสือคุณนก อ่าคุณหนูเล็กหนูเออเอาสวัสดี อ่านไม่ทันเออครับผมแม่น ใจนานก็รอนกันพี่อาลีก็รอนานกันมากค่ะ แม่นจ้า สุกนะเป็นยากนำไปส่งนักเรียน อ่า ผ่านหกเฉยๆครับรอไอพี ถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ คุณรัตนพรก็สวัสดีคุณกนกพรได้ตังก้อนโตกันนะครับเด้อ อ่าถนนสายนี้สวัสดีจ้า ไอเสือ มาเพื่อนวิไลเมื่อมาสองล้างแล้วพี่ชายคนหล่อของหมีสวัสดีค่ะส่งพลังบวกค่ะพี่ชายสวัสดีงามๆจ้าน้องสาวคนสวย เลิฟๆจ้า <coughs> พี่วาสิลักษ์สวัสดีคุณสีแพรถนนสายนี้สวัสดีพี่สงกรานต์พี่วาสิลักษ์สวัสดีถนนสายนี้ โอ้ยเฮ็ดได้สิอ่านทันสาร <coughs> ถนนสายนี้บอกแน่ ขอให้เฮงปังๆได้ตังก้อนโตกันทั่วหน้าจ้าคุณดาวรนิตก็รักป้านัทค่ะ พี่อาลีก็สวัสดีนะครับป้านัทคุณประพงศ์ก็สวัสดีจ้า <coughs> ถนนสายนี้มื้อใดคุณไม่ทันก็มา <laughs> เจ้าบ้านอ่าคุณประย คุณดาวรนิตก็สวัสดีรักๆจ้าพี่ลาตีจ้า <coughs> เอ่อเขาว่าให้ stream เยอะๆค่ะ จะมือมันจะสิทึก สักวันคงเป็นวันของเรา <coughs> สวัสดีจ้าคุณรัตนาพรคุณไลก็ไปต่อจ้าพี่โอเคจ้าขอบคุณมากมายในน้ำใจงามจ้า ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านเด้อขอให้มันมาเด้อมันนี้ พองงมๆซาวๆนี่แหละ ขอบคุณมากมายจ้า ขอบคุณนะมากมายในน้ำใจงามๆที่แวะมาให้กำลังสวัสดีคุณพยาวคุณศรีแพรก็ สวัสดีมาดาม แอมเด้อจ้าเด้อคุณพยาวก็ไม่ทันแล้วคุณศรีแพรก็เดือนกว่าๆเพราะว่าช่วงเดือนแรกนะผมไลฟ์ อาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะผมไลฟ์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ ต่อมา คุณรัตนพรก็สวัสดีคุณศรีแพรคุณศรีแพรก็สวัสดีคุณธัญญาคนสวยคุณปริยาหาปะกุ้งถนนสายนี้ก็ สวัสดีจ้าปะกุ้งอาจารย์แคทว่าสิไปแล้ว <laughs> ทักทายเช่นกันนะจ้าคุณลาตี กำลังว่าสิ จิ๊บบอกเทคนิคไอ้เนี่ยไอ้คุณไลก็สวัสดีคุณพะเยาคุณประพงศ์ก็สวัสดีจ้าป้านัท ไอ้นพดลก็สวัสดีเราตรวจสอบไปเรื่อยๆจ้าเราไม่รู้จุดมัน อาจารย์มาดามแอมก็ สวัสดีจ้าพี่อาลีจ้า จิ๊บบอกเทคนิคไอ้เนี่ยไอ้คุณไลก็สวัสดีคุณพยาว คุณประพงศ์ก็สวัสดีจ้าป้านัท ไอ้นพดลก็สวัสดีคุณก็สวัสดีนะครับคุณนพดลคนหล่อคุณพยาวก็ยินดีที่ได้รู้จักนะจ้าป้ากุ้ง อย่ายาวเราไป เราทักไปแล้วสวัสดีจ้าคุณกนกพรอาจารย์แคทสวัสดีคุณ นันนพิมพ์ดาสวัสดีจ้า คุณกนกพรก็สวัสดียายบีเด้อนะครับคุณมาดามแอฟแอมมาดามแอม เค เอส คุณดาวลนิด พี่อาลีก็สู้ๆจะส่งกำลังใจคุณสีแพร